เพื่อนทุกคนนะครับ ก็อยู่กับเกม LINE Rangers นะครับ ทุกคนก็อยู่กับผมคารุคุงนะครับ EP นี้ผมก็จะมาสุ่ม หาเกียร์นะครับ ทุกคนก็เป็นเกียร์พวกจันทานะครับ ก็อันนี้เป็น ID ใหม่นะครับ ทุกคนก็ เล่นมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ทำ quest ตรงนี้ไปเกือบหมดแล้วทุกคน ก็ quest นี้ผมยังทำไม่ได้นะครับทุกคนโดนเตะออกจาก clan นะ <laughs> เข้าไปเมื่อเช้าทุกคนเลย โดนเตะออกจาก clan เฉยเลยผมเข้า clan ไหนไปไม่รู้ทุกคน ก็ โดนเตะตามสภาพครับทุกคนก็ต้องรอพรุ่งนี้นะครับ ตอนประมาณ6 โมงนะผมถูกเตะประมาณ6 โมงครับทุกคน โอเคก็มีเพชรแค่600นะครับผมสุ่มไปแล้ว200อ่ะแล้วผมพาไปดูนะ ผมสุ่มแล้วไม่ได้อัดไว้นะครับ ทุกคนก็สุ่มไปครั้งนึงเห็นไหม โอเค ผมก็แค่สุ่มไม่ครบ1,000พอนะครับทุกคนก็จะเอา point จาก point ตรงนี้ให้ครบ100นะครับ แล้วก็จะมาสุ่มเอากบนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับผมขอสุ่มในตู้นี้นะครับ มันมีพวก6ดาวนะ โอเคครับผมบายแบม ยังไง200แรก แบมโล บุ้มโอเคยังได้นะครับเอลิสผมต้องการนะครับตอนนี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ แบมไปที โอเคได้ไหมครับ โอเคสมุดนี้ก็พอใช้ได้นะ แต่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ได้อยู่ดูดิอันนี้ค่าสูงกว่าเดิมไหมโอเคอันนี้ค่าสูงกว่าเยอะเลยนะ ขอโล่หน่อยเพื่อนเอาว้าวค้าง ยังไง เอาหูค้าง โอเคเข็มขัด โอเคถุงมือซารี่ได้นะครับโอเค ผมก็จะสุ่มอีกแค่200 ruby ตรงนี้นะครับก็ จะได้ที่เรียบร้อยผมไม่มีเพื่อนให้ยืมเล่นผ่านด่านนอกโลกนะครับทุกคนก็ช้าหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเรามาใส่เกียร์ให้เอลิส อันนี้เป็นเกียร์ login นะครับก็จะเป็น ที่ ติดผมรัศมีจันทรา ที่ติดผมรัศมีจันทรานะครับก็ เกียร์ฟรีนะครับวันที่7ได้นะทุกคน โอเควันนี้เป็นวันคุณเกียร์ดีนะครับผมก็จะอัพเลยแล้วกัน อ่ะใส่ค่าที่ดีที่สุดของเรานะครับ อัพไปเลย โอเคครับผมมีเลื่อยไฟฟ้าอยู่ <laughs> ไม่ใช่เลื่อยไฟฟ้า โอเคเราใส่ไปเรื่อยไปนะครับทุกคน โอเคได้อยู่นะครับตอนนี้ก็ฟู ตอนนี้ผมกบแดงไม่มีนะครับทุกคน โอเคครับผมก็จะบวก ให้บวก5ไปเลย โอเคผมใส่5ดาวเลยแล้วกันครับทุกคน โอเคผมใช้เป็นนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็น่าจะดีกว่าสมุดหรือเปล่า อ่ะเอาใส่แทนสมุดไปแล้วกันครับทุกคนเอ้ยสมุดเก็บไว้แล้วกันทุกคนเผื่อได้ใช้นะ แล้วผมหาอีก200ไปสุ่มเล่นนะครับทุกคน ก็สุ่มเอา แล้วผมก็จะไม่สุ่มแล้วนะทุกคน ถ้าสุ่มได้200โอเคครับ ก็เกียร์ประมาณนี้แล้วกัน ดูที่ผมมีกบแดงเพิ่มมาไหม กบ8ดาวเลียวนาร์ด ไม่มีสักตัว <laughs> ผมมีตัวเดียวเลยนะ ก็น่าจะอยู่ตรงภารกิจนะครับทุกคน นี่โอ้โหเข้าร่วม กิจกรรม จะได้นะครับผมก็ไม่มี โอเคก็คลิปนี้ผมก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็เมื่อกี้ไฟดับด้วยเน็ตผมก็หลุดไปแล้วนะ <laughs> แต่ก็ยังไม่ได้กดออกนะครับแล้วผมกดออกดูนะ นี่แล้วผมเข้าอะไรดู อ้าวทำไมเข้าได้แล้วนะ โอเคนี่นะครับเน็ตไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ